รูปปั้นเดวิดของมิเคิลแองเจโล แค่พูดชื่อนี้ขึ้นมา ผมว่าหลายคนคงนึกภาพตามได้ทันทีเลยนะครับ
ค่ะ ภาพของผู้ชายเปลือยกายที่แบบสมบูรณ์แบบที่สุดชิ้นหนึ่งในประวัติศาสตร์ศิลปะเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ แต่เบื้องหลังความงามที่ดูเหมือนมาจากสวรรค์เนี่ย จริง ๆ แล้วมันเต็มไปด้วยเรื่องราวของการต่อสู้
อืม
ทั้งการต่อสู้ของตัวศิลปินเองกับหินอ่อนเจ้าปัญหา ที่ใครๆก็ไม่อยากยุ่ง ไปจนถึงการที่ตัวรูปปั้นเองกลายมาเป็นสัญลักษณ์การต่อสู้ทางการเมืองของเมืองฟลอเรนซ์เลย
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวทั้งหมดของเดวิดกันแบบลงลึกเลย จากข้อมูลหลายแหล่งที่เรารวบรวมมานะคะ ก็จะพาไปดูตั้งแต่จุดกำเนิดที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ครับ
แล้วก็ประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยบาดแผล การถกเถียงครั้งใหญ่ที่เกือบจะทำให้วงการศิลปะแตกหัก
โอ้โห
จนไปถึงเรื่องที่ว่าตอนนี้เดวิดกำลังจะมีชีวิตอีกร่างหนึ่งในโลกดิจิทัลด้วย
นี่คือเรื่องราวการเอาตัวรอด 500 ปีของงานศิลปะชิ้นหนึ่ง ที่ก็ยังต้องเจอกับความท้าทายใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยดีกว่าครับ จุดที่ยังไม่มีเดวิด มีแค่แท่งหินอ่อนยักษ์ที่ถูกทิ้งไว้เฉยๆ เรื่องราวของอิลจิคันเต้หรือเจ้ายักษ์นี่มันเป็นยังไงครับ
คือต้องย้อนไปไกลเลยค่ะ ปี 1464 ตอนนั้นมีการขนหินอ่อนคาราราก้อนมหึมา นี้มาที่ฟลอเรนซ์ ชื่อเจ้ายักษ์นี่ฟังดูเท่ดีนะคะ
ครับ ฟังดูยิ่งใหญ่
แต่จริง ๆ แล้วสภาพมันค่อนข้างแย่เลยค่ะ มันเป็นหินที่มีประติมากรเก่งๆสองคน
ครับผม
คืออากุสติโน ดิดูชิโอ กับอันโตนิโอ รอสเซลิโน พยายามจะแกะสลัก แล้วแต่ก็ต้องยอมแพ้ไป
ยอมแพ้เลยเหรอครับ เพราะอะไรครับ หินมันใหญ่เกินไปหรือเปล่า
ใหญ่ด้วยแล้วก็มีปัญหาด้วยค่ะ คือมันมีตำหนิ มีรอยร้าวอยู่ข้างใน แล้วที่สำคัญที่สุดเลยคือสัดส่วนมันบางเกินไปสำหรับรูปปั้นขนาดใหญ่ที่เขาตั้งใจจะทำ
อ๋อ
ใช่ค่ะ คือมันเสี่ยงมากที่จะแตกหักระหว่างทำงาน สุดท้ายทั้งสองคนก็เลยทิ้งโปรเจกต์นี้ไป
แล้วก็ปล่อยหินก้อนนั้นทิ้งไว้เฉยๆเลยเหรอครับ
ปล่อยทิ้งไว้กลางแจ้งเลยค่ะ นานกว่า 25 ปีเลยทีเดียว
โอ้โห15 ปี คือกลายเป็นหินที่ถูกลืม ถูกตราหน้าว่าใช้การไม่ได้ไปแล้ว เหมือนเป็นขยะชิ้นใหญ่ของวงการศิลปะฟลอเรนซ์ในตอนนั้นเลยสินะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วมิเกลันเจโลก็เข้ามา
เขาเข้ามาตอนไหนครับ
เขาเข้ามาในปี 1501 ค่ะ ตอนนั้นอายุแค่ 26 ปีเอง
26 เองเหรอครับ
ค่ะ แต่กลับกล้ารับคำท้าทายที่คนอื่นหนีหมดเลย ที่น่าสนใจคือวิธีการทำงานของเขาค่ะ เขาไม่ได้ทำแบบเปิดเผยนะคะ แต่กลับสร้างรั้วไม้สูงๆ ปิดล้อมตัวเองกับหินก้อนนั้นไว้
อ้าวทำไมล่ะครับ
แล้วก็ทำงานคนเดียวเงียบๆ ไม่ให้ใครเข้ามาเห็นเลย
เหมือนกับว่าเขากำลังมีความลับสุดยอด หรือไม่ก็กำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างอยู่หลังรั้วไม้นั่นเลยนะครับ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะ เพราะสิ่งที่อยู่เบื้องหลังไม่ใช่แค่เทคนิคการสกัดหิน แต่มันคือปรัชญาเลย คือมิเกลันเจโลเนี่ยเขาได้รับอิทธิพลจากลัทธินีโอเพลโต ซึ่งมีความเชื่อว่ารูปทรงที่สมบูรณ์แบบที่สุดน่ะ มันมีอยู่แล้วในตัวหินอ่อน
มีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ประติมากรไม่ได้เป็นคนสร้าง แต่เป็นแค่คนที่มีหน้าที่ปลดปล่อยรูปทรงนั้นออกมาจากหินส่วนเกินเท่านั้น
เดี๋ยวสิครับ นั่นหมายความว่าในมุมมองของเขา เขาไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นคนสร้างเดวิด แต่เป็นแค่คนที่เปิดทางให้เดวิดออกมาจากหินก้อนนั้นเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห มุมมองนี้มันเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับคำว่าศิลปินไปเลยนะ จากผู้สร้างกลายเป็นผู้ค้นพบ
ใช่ค่ะ เขาเคยพูดทำนองว่า เขาแค่สกัดเอาส่วนที่ไม่ใช่เดวิดออกไป แล้วเดวิดที่ซ่อนอยู่ข้างในก็ปรากฏตัวออกมาเอง ซึ่งพอเดวิดถูกปลดปล่อยออกมาแล้วเนี่ย ก็สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่ววงการศิลปะเลยค่ะ เพราะมันเป็นการตีความใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่เลยครับ ปกติเราจะเห็นเดวิดในเวอร์ชั่นที่สู้กับโกลิอาทเสร็จแล้ว อย่างของโดนาเตลโลก็จะยืนเหยียบหัวโกลิอาทอยู่เป็นภาพของชัยชนะแต่ของมิเกลันเจโลนี่ไม่ใช่เลย
อืม ไม่ใช่เลยค่ะ ของมิเกลันเจโลคือช่วงเวลาก่อนการต่อสู้จะเริ่มขึ้นด้วยซ้ำใช่ค่ะ
ก่อนสู้เหรอครับ
เป็นช่วงเวลาที่ตึงเครียดที่สุด เราจะเห็นสีหน้าของเขาที่เคร่งขรึม มีสมาธิคิ้วขมวดเล็กน้อย สายตาจ้องเขม็งไปยังศัตรูที่มองไม่เห็น มันคือพลังที่อัดแน่นอยู่ข้างใน ไม่ใช่การเฉลิมฉลองภายนอก
เป็นการถ่ายทอดสภาวะทางจิตวิทยาที่ลึกซึ้งมากจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องกายภาพก็มีจุดที่น่าสนใจมากนะครับ คือท่ายืนที่เรียกว่า contrapposto
ค่ะ
ที่ทิ้งน้ำหนักไปขาข้างหนึ่งทำให้ดูผ่อนคลาย แต่ก็พร้อมจะเคลื่อนไหวตลอดเวลา แต่มีจุดหนึ่งที่คนถกเถียงกันมาตลอด
เรื่องสัดส่วนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องสัดส่วนของมือขวากับศีรษะที่ดูเหมือนจะใหญ่เกินจริงไปหน่อย อันนี้คือเขาพลาดหรือว่าตั้งใจครับ
ตั้งใจล้วนๆเลยค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งอัจฉริยภาพของเขา สิ่งนี้เรียกว่า optical correction หรือการปรับแก้ตามหลักทัศนศาสตร์ ต้องเข้าใจก่อนว่า เดิมทีรูปปั้นนี้ไม่ได้ตั้งใจจะให้มาตั้งอยู่บนพื้นแบบนี้นะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่จะถูกนำไปตั้งไว้บนยอดของมหาวิหารฟลอเรนซ์ซึ่งสูงจากพื้นมาก
อ๋อ เข้าใจละ คือถ้าเรามองจากข้างล่างขึ้นไปไกลๆ สัดส่วนที่ใหญ่เกินจริงนี้ มันจะช่วยถ่วงดุลสายตาทำให้เราเห็นรูปปั้นดูสมส่วนพอดีเป๊ะอย่างนั้นสินะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการคำนวณมุมมองของผู้ชมล่วงหน้าเลย แต่เรื่องมันก็พลิกผันค่ะ เพราะพอสร้างเสร็จในปี 1504 ก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เพื่อตัดสินใจว่าจะเอารูปปั้นนี้ไปไว้ที่ไหนดี
ครับ
ซึ่งในคณะกรรมการก็มีแต่ศิลปินระดับตำนานทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลโอนาร์โด ดาวินชี
โห
หรือซันโร บอตติเชลลี
แล้วผลการตัดสินเป็นยังไงครับ
ทุกคนลงความเห็นเป็นเอกฉันท์เลยค่ะ ว่าผลงานชิ้นนี้มันสวยงามเกินกว่าจะตั้งไว้บนที่สูง
สวยเกินไปเหรอครับ
ค่ะ สวยงามเกินกว่าที่สายตาคนจะเข้าถึงรายละเอียดได้โดยง่าย มันเหมือนกับการบอกว่างานชิ้นนี้ต้องถูกมองในระยะใกล้เท่านั้น
แปลกนะครับ อุตส่าห์ทุ่มเททำ optical correction เพื่อให้คนมองจากข้างล่าง แต่สุดท้ายกลับตัดสินใจว่ามันสวยเกินไป มันฟังดูเหมือนมีเหตุผลอื่นซ่อนอยู่หรือเปล่าครับ หรือว่านี่คือการเปลี่ยนแผนเพื่อเป้าหมายทางการเมืองกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ การตัดสินใจครั้งนี้มันมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเต็มๆเลย สุดท้ายเดวิดเลยถูกนำไปตั้งไว้ณจุดที่สำคัญที่สุดของเมือง
ที่ไหนครับ
นั่นก็คือหน้าพาราโซเดลาซิญโญเรีย หรือศาลาว่าการเมือง ซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจของสาธารณรัฐฟลอเรนซ์ในยุคนั้นพอดี
และตรงนี้เองที่เดวิดได้ก้าวข้ามจากการเป็นแค่ประติมากรรม กลายมาเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองที่ทรงพลังมาก
ทรงพลังที่สุดเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ตอนนั้นฟลอเรนซ์เพิ่งขับไล่ตระกูลเมดิชี
ๆ ครับ
ผู้ปกครองที่ทรงอิทธิพลออกไป แล้วก็สถาปนาตัวเองเป็นสาธารณรัฐ เดวิดในที่นี้จึงไม่ใช่แค่เด็กหนุ่มที่สู้กับยักษ์ แต่คือตัวแทนของสาธารณรัฐฟลอเรนซ์ รัฐเล็กๆ ที่กล้าหาญพอจะยืนหยัดต่อสู้กับมหาอำนาจที่ใหญ่กว่า
แล้วที่บอกว่าสายตาของเดวิดมีความหมายด้วย
ใช่ค่ะ ที่สำคัญคือสายตาของเดวิดที่จ้องเขม็งไปทางทิศใต้นั้น ก็คือทิศที่กรุงโรมตั้งอยู่
อ๋อ ซึ่งเป็นที่ลี้ภัยของตระกูลเมดิชีนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห นี่มันคือการประกาศสงครามเชิงสัญลักษณ์ดีๆ นี่เอง ไม่ใช่แค่งานศิลปะแล้ว แต่คือคำประกาศเจตนารมณ์ของเมืองทั้งเมืองเลย
ใช่ค่ะ
แต่การที่ต้องไปยืนเป็นสัญลักษณ์อยู่กลางแจ้งแบบนั้น ชีวิตของเดวิดหลังจากนั้น ก็คงไม่ได้สบายเลยใช่ไหมครับ
ไม่สบายเลยค่ะ เรียกว่าสมบุกสมบันมาก ตลอดเวลาเกือบ 350 ปีที่ยืนอยู่ตรงนั้น เดวิดเจอมาหมดแล้ว
โดนอะไรบ้างครับ
ทั้งฟ้าผ่า พายุฝน แล้วก็ความรุนแรงจากมนุษย์ด้วยกันเอง ที่หนักที่สุดก็คือปี 1527 ตอนนั้นเกิดการจลาจลต่อต้านตระกูลเมดิชี มีคนขว้างเก้าอี้ลงมาจากหน้าต่างของวัง
ครับ
โดนแขนข้างซ้ายของเดวิดเข้าเต็มๆจนแตกเป็น3ท่อนเลย
แขนหักเลยเหรอครับ แล้วทำยังไงกันต่อ
โชคดีมากค่ะที่ตอนนั้นมีศิลปินคนสำคัญอย่างจอร์โจวาซารีอยู่ในเหตุการณ์พอดี เขาเป็นคนรวบรวมชิ้นส่วนที่แตกหักทั้งหมดเก็บเอาไว้ แล้วหลังจากนั้นหลายปีถึงได้มีการนำมาซ่อมแซมจนกลับมาเหมือนเดิม
รอดไปนะครับ
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะคะ พอมาถึงศตวรรษที่ 19 ก็มีการทำความสะอาดครั้งใหญ่ แต่ดันใช้วิธีที่รุนแรงมาก
ใช้อะไรทำความสะอาดครับ
ใช้กรดไฮโดรคลอริกค่ะ
ฮะ ใช้กรดเลยเหรอครับ ฟังดูน่ากลัวมาก มันไม่ทำลายผิวหินอ่อนไปหมดเหรอ
ทำลายค่ะ มันกัดกร่อนผิวชั้นนอก หรือที่เรียกว่าพาทีนา ซึ่งเป็นชั้นผิวตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามกาลเวลาออกไปเยอะเลย
โอ้โห
เรียกว่าเป็นการทำความสะอาดที่สร้างความเสียหายในระยะยาวเลย พอมาถึงยุคใหม่ๆในปี 1991 ก็ยังไม่วาย
ยังมีอีกเหรอครับ
ค่ะ มีศิลปินชาวอิตาลีคนหนึ่งที่เหมือนจะสติไม่ดี เอาค้อนมาทุบที่นิ้วเท้าข้างซ้ายของเดวิดจนเสียหายอีก
โดนมาสารพัดเลยจริง ๆ นะครับ ทั้งภัยธรรมชาติ การเมือง การดูแลที่ผิดพลาด ไปจนถึงคนสติไม่ดี มิน่าล่ะ สุดท้ายถึงต้องย้ายตัวจริงเข้ามาเก็บข้างใน
ใช่ค่ะ ในปี 1873 ทางการก็ตัดสินใจว่าไม่ไหวละ ต้องย้ายเดวิดตัวจริงเข้ามาเก็บรักษาอย่างถาวรในแกลเลเรียเดลอากาเดเมีย
ครับ
แล้วก็สร้างของจำลองไปตั้งไว้ที่เดิมแทน แต่ถึงจะย้ายเข้ามาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วเนี่ย ความเปราะบางของเดวิดก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ
หมายความว่ายังไงครับ อยู่ในอาคารแล้วยังไม่ปลอดภัยอีกเหรอ
คือเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้เราเห็นในสิ่งที่ตาเปล่ามองไม่เห็นค่ะ จากการศึกษาล่าสุด เขาพบว่าที่ข้อเท้าทั้งสองข้างของเดวิดน่ะเต็มไปด้วยรอยร้าวขนาดเล็กหรือ microfractures ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
รอยร้าวเล็กๆหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเกิดจากการที่เดวิดต้องยืนรับน้ำหนักตัวเองที่หนักกว่า 6 ตัน มานานหลายร้อยปี แถมยังเคยถูกตั้งเอียงไปข้างหน้าเล็กน้อยเป็นเวลานานด้วยทำให้แรงกดมันไม่สมดุล
แปลว่าแค่ยืนอยู่เฉยๆ ก็ทำร้ายตัวเองไปเรื่อยๆ อยู่แล้ว แล้วนี่ยังมีภัยคุกคามสมัยใหม่อีกใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แค่แรงสั่นสะเทือนเบาๆ จากการจราจรบนถนนนอกพิพิธภัณฑ์
อ๋อ
หรือแม้แต่แรงสั่นสะเทือนจากฝีเท้าของนักท่องเที่ยวปีละกว่า 1.2 ล้านคน ก็อาจจะทำให้รอยร้าวเล็กๆ พวกนี้ขยายตัวขึ้นได้ตลอดเวลา ซึ่งความเปราะบางนี้แหละค่ะ ที่นำไปสู่ความพยายามในการอนุรักษ์ครั้งใหญ่ และกลายเป็นประเด็นถกเถียงที่ร้อนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเดวิดเลย
มาถึงประเด็นเรื่องการอาบน้ำให้เดวิดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
การบูรณะครั้งใหญ่ในปี 2004 เพื่อฉลองครบรอบ 500 ปีที่กลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมถึงขัดแย้งกันรุนแรงขนาดนั้น แค่เรื่องทำความสะอาดเนี่ยนะ
เพราะมันไม่ใช่แค่การทำความสะอาดธรรมดาค่ะ แต่มันคือการตัดสินใจว่าจะให้เดวิดดูเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคต ตอนนั้นมีสองแนวทางที่ปะทะกันอย่างรุนแรง ฝ่ายแรกนำโดยอักเนเซีย ปารอนคี นักอนุรักษ์คนแรกที่ได้รับมอบหมายโครงการนี้
ครับ
เธอเสนอวิธีแบบแห้ง คือจะใช้แค่แปรงขนนุ่มๆ สำลีค่อยๆ ปัดฝุ่นออก เพราะเธอกลัวว่าการใช้น้ำแม้แต่น้อยนิด อาจจะไปทำลายชั้นผิวตามธรรมชาติของหินอ่อนที่เหลือรอดอยู่
ฟังดูก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยดีนะครับ แล้วอีกฝ่ายล่ะครับ
อีกฝ่ายคือสถาบันอนุรักษ์ชั้นนำของอิตาลีที่ชื่อ Ufficio delle Pietre Dure ค่ะ
อืม
สถาบันนี้เสนอวิธีแบบเปียก คือเขาจะใช้แผ่นประคบที่ทำจากกระดาษพิเศษ ชุบน้ำกลั่น แล้วแปะลงบนผิวหินอ่อน เพื่อค่อยๆ ดูดซับเอาคราบสกปรก และที่สำคัญคือคราบยิปซัมที่ฝังลึกอยู่ข้างในออกมา
ยิปซัมมันคืออะไรครับ ทำไมต้องเอามันออก
อ่อนแอลงได้ในระยะยาว ซึ่งวิธีแบบแห้งไม่สามารถกำจัดมันได้
โอ้โห
ความขัดแย้งรุนแรงถึงขั้นที่ปารอนคีตัดสินใจลาออกจากโครงการเพื่อประท้วงเลยนะคะ
เรื่องใหญ่จริง ๆ สุดท้ายเขาก็เลือกวิธีแบบเปียกใช่ไหมครับ แล้วผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ เขาเลือกวิธีแบบเปียก โดยมีนักอนุรักษ์คนใหม่คือซินเซีย ปานิโกนีเข้ามารับช่วงต่อ
ครับ
เธอใช้วิธีที่ละเอียดอ่อนมากๆ คือใช้กระดาษเซลลูลอยด์จากญี่ปุ่น ชุบน้ำกลั่นแล้วแปะทีละส่วนเล็กๆ ทั่วทั้งตัวรูปปั้น
ครับ
ผลลัพธ์ที่ได้คือผิวของเดวิดดูสว่างขึ้น มีความเงาเหมือนประกายมุกมากขึ้น
อืม
แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้รอยตำหนิ รอยด่าง สีที่ไม่สม่ำเสมอของหินอ่อน ปรากฏให้เห็นชัดขึ้นกว่าเดิมด้วย
กลายเป็นว่าความไม่สมบูรณ์แบบกลับทำให้มันดูจริงมากขึ้นอย่างนั้นสินะครับ
ผู้อำนวยการแกลเลอรี่ในตอนนั้นก็พูดทำนองนั้นเลยค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องดี เพราะมันย้ำเตือนให้ผู้คนรับรู้ว่านี่คืองานศิลปะที่มีอายุ 500 ปีจริง ๆ มีบาดแผล มีประวัติศาสตร์ ไม่ใช่ของทำเลียนแบบที่ดูใหม่เอี่ยงไร้ที่ติ
ครับ
ซึ่งการบูรณะครั้งนี้มันก็เผยให้เห็นความเปราะบางของเดวิดชัดเจนขึ้นกว่าเดิม ซึ่งมันก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่าแค่การดูแลทางกายภาพอย่างเดียว อาจจะไม่พออีกต่อไปในระยะยาว
น่าสนใจครับ เหมือนกับว่าพอเราพยายามจะรักษาสิ่งที่เป็นของจริงมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งตระหนักว่ามันอาจจะสูญสลายได้ตลอดเวลา ซึ่งก็นำไปสู่ไอเดียสุดล้ำเรื่องการสร้างร่างฝาแฝดที่เป็นอมตะขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คุณเชื่อมโยงได้ดีมาก นั่นคือจุดเริ่มต้นของโครงการดิจิทัลมิเกลันเจโลที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดริเริ่มไว้ตั้งแต่ช่วงปี 1998 ถึง 1999 แล้วค่ะ
ครับ
เป็นโครงการที่มีเป้าหมายทะเยอทะยานมาก คือการสร้างสำเนาดิจิทัลสามมิติของผลงานมิเกลันเจโลให้สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เทคโนโลยีในยุคนั้นจะทำได้
ผมเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้าง ได้ยินว่าข้อมูลที่ได้มามันละเอียดแบบสุดๆ ไปเลย
สุดๆ จริง ๆ ค่ะ ทีมงานใช้เลเซอร์สแกนเนอร์ที่มีความละเอียดสูงถึง 0.25 มิลลิเมตร
0.25 มิลลิเมตร ละเอียดขนาดเห็นรอยสิ่วที่มิเกลันเจโลทิ้งไว้เมื่อ 500 ปีก่อนเลยล่ะครับ
เห็นชัดเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือแบบจำลองสามมิติของเดวิดที่ประกอบด้วยรูปหลายเหลี่ยมหรือโพลีกอนมากถึง 2,000 ล้านชิ้น
2,000 ล้านชิ้น
ใช่ค่ะ ใช้พื้นที่เก็บข้อมูลประมาณ 32 กิกะไบต์ ซึ่งในยุค 90 ปลายๆนั่นคือข้อมูลที่ใหญ่จนแทบไม่รู้จะเอาไปเก็บที่ไหนเลยค่ะ
แล้วการมีข้อมูลดิจิตอลที่ละเอียดขนาดนี้ มันช่วยอะไรได้บ้างครับ นอกเหนือจะเอาไว้ดูเท่
ประโยชน์มหาศาลเลยค่ะ อย่างแรกที่สำคัญที่สุดคือด้านการอนุรักษ์ ข้อมูลชุดนี้มันกลายเป็นเหมือนบันทึกถาวรของสภาพรูปปั้นณเวลานั้น เราสามารถใช้มันเพื่อติดตามการขยายตัวของรอยร้าวที่ข้อเท้าได้อย่างแม่นยำระดับไมครอน
ๆ อืม
หรือแม้กระทั่งใช้มันในคอมพิวเตอร์ เพื่อจำลองผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวได้ โดยที่ตัวจริงไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลย
แล้วในด้านวิชาการล่ะครับ
ก็มีประโยชน์มากเช่นกันค่ะ นักวิชาการทั่วโลกสามารถศึกษารูปปั้นได้จากทุกมุมมอง หมุนดูได้ 360 องศา ซูมเข้าไปดูรายละเอียดของพื้นผิวได้ โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางมาหรือสัมผัสของจริง
ก็ช่วยลดความเสี่ยงต่อตัวรูปปั้นได้เยอะมาก
ใช่ค่ะ แต่พอมีของดีแบบนี้ก็ต้องมีปัญหาใหม่ๆ ตามมาใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เทคโนโลยีใหม่ก็มักจะมาพร้อมกับความท้าทายใหม่ ๆ เสมอ
มันคืออะไรครับ
คำถามแรกเลยคือเรื่องการเก็บรักษาข้อมูลนี้ในระยะยาว
อ๋อ
เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าอีก 100 ปีหรือ 500 ปีข้างหน้า จะยังมีเทคโนโลยีที่สามารถเปิดไฟล์ข้อมูลพวกนี้ได้อยู่
จริงด้วย
และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ ถ้าข้อมูลที่ละเอียดขนาดนี้เกิดหลุดออกไป ใครๆ ก็สามารถนำไปผลิตของเลียนแบบคุณภาพสูงเพื่อการค้าได้ง่าย ๆ ซึ่งจะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับพิพิธภัณฑ์และรัฐบาลอิตาลีอย่างแน่นอน เป็นประเด็นที่ซับซ้อนจริง ๆ ครับ และมันก็พาเรามาถึงบทสรุปของการเดินทางที่น่าทึ่งของเดวิดในวันนี้ จากหินอ่อนที่ถูกทอดทิ้ง สู่งานศิลปะชิ้นเอก สัญลักษณ์ของเมือง และผู้รอดชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมา 500 ปี จนกระทั่งตอนนี้มีตัวตนอีกร่างหนึ่งที่สมบูรณ์แบบอยู่ในโลกดิจิทัล
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ค่ะ เป็นคำถามที่ทีมงานโครงการของสแตนฟอร์ดตั้งไว้เอง และฉันคิดว่ามันเป็นประเด็นที่น่าขบคิดมากสำหรับโลกยุคนี้
คำถามว่าอะไรครับ
คำถามนั้นก็คือไบค์จะอยู่รอดได้นานกว่าหินอ่อนไหม
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนคิดจริง ๆ ครับ เพราะเรามักจะคิดว่าดิจิทัลคือความถาวร คือความเป็นอมตะ แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเปราะบางกว่าหินด้วยซ้ำในระยะยาว
ใช่ค่ะ
แค่เทคโนโลยีเปลี่ยนไป ไฟล์ก็อาจจะเปิดไม่ได้แล้ว
ถูกต้องค่ะ ในขณะที่เราพยายามสร้างความเป็นอมตะให้กับงานศิลปะผ่านเทคโนโลยี เราก็ได้สร้างความเปราะบางในรูปแบบใหม่ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว สำเนาดิจิทัลที่สมบูรณ์แบบนี้ อาจกลายเป็นขยะดิจิทัลที่ไร้ค่าความหมายไปเลยในอนาคต หากไม่มีเทคโนโลยีที่สามารถอ่านไฟล์ของมันได้อีกต่อไป หรือถ้าข้อมูลนั้นเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา
ครับ
การอนุรักษ์เดวิดในศตวรรษที่ 21 จึงไม่ใช่แค่การดูแลหินอ่อนอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่มันกลายเป็นการดูแลข้อมูลดิจิทัลที่มองไม่เห็น ควบคู่กันไปอย่างแยกไม่ออกเลยทีเดียว